สวัสดีครับผมสวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนช่องปู่เยี่ยมพารวย ที่กำลังติดตามรับชมรับฟังทางช่องอยู่นะครับอ่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอีกครั้งหนึ่งนะครับผม พบกันหลังหวยออกนะเป็นยังไงศูนย์สี่หนึ่งนะ เอฟ ซี หลายท่านก็คงจะได้ ตังกันนะ กับสี่หกนะให้แต่สี่เก้า เก้าสี่สี่เก้าเก้าห้าห้าเก้าวางจังนะพอมันออกออกสี่หก เก้ากับหกตัวเดียวกันแม่มันมากินเราแบบนี้นะฮะ อ่ะ สำหรับงวดนี้ก็ เอฟ ซี คุณชนะปกรณ์นะก็แบ่งปันแนวทางมาให้นะ งวดที่แล้วท่านเดินเก้ากับศูนย์นะ ศูนย์มาที่หลักร้อย นะเลขวิ่งของท่านนะครับผม สำหรับจับคู่ก็ไม่โดนนะ งวดนี้บอกว่าอาขอแก้มืออีกทีหนึ่งลงให้ก่อนเพื่อนเลยว่าอย่างนั้น อ่าก็เลยลงให้นะโทรมาหาแต่เช้าแล้ว นะครับผม เออฝนตกดีจังนะตกไม่หยุดทั้งวันทั้งคืนนะแต่ไม่แรงป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กดีน้ำไม่ท่วมนะ แต่เขตอื่นน้ำท่วมกันเยอะ อำเภอนี้ก็ติดฝั่งลาวนี่แหละ อยู่ใต้ หนองคายลงมาหน่อยนะ ฝนจะเข้าดีนะเขตนี้ ตก ขึ้นไปถึงจีนหนุนนะน้ำท่วม น้ำโขงก็กำลังจะขึ้นนะอ่ะ ตามฟังคำ เตือนกันก่อนนะ ถึงไปชมคลิป มาฝั่งนี้ก็มาเจอ ทุ่งนานะ เสร็จไปเป็นอาทิตย์แล้วนะ ข้ากำลังเขียว กำลังตั้งต้นตั้งลำได้แล้วนะ ฟังคำเตือนกันก่อนนะครับผม คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมการคำนวณตัวเลขเพื่อการบันเทิงเท่านั้นสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาล ช่องปู่เยี่ยมพารวยศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่ง สี่ สาม หนึ่ง หก เก้า สองนะอ่ะเรามาดู ของคุณชนะปกรณ์นะ งวดที่แล้ว วางที่เก้ากับศูนย์นะมาตัวนะ เน้นเก้านะแต่ศูนย์มาหลักร้อยนะ ตัวประกบสองสามห้าหกร้อยที่ห้านะห้าเก้าหกจับ หกเก้าห้านะสามตัว ไปเข้าล่างซะนะหกไปเข้าล่างนะจับเก้าห้าเก้าหกศูนย์ห้าศูนย์หก ก็ไปเข้าที่ล่างนะ สำหรับแนวทางงวดนี้นะ ชมเลยนะครับผม ท่านก็ให้ตัวเลขมานะ เด่นสี่กับห้านะเน้นห้าหลักสิบนะครับผม จับที่สี่กับสี่เจ็ดสี่แปดสี่ศูนย์สี่หนึ่ง ห้าเจ็ดห้าแปดห้าศูนย์ห้าหนึ่งนะ ตัวเน้นนะห้าเจ็ดห้าแปดห้าศูนย์นะ เน้นสามตัวนะ จับหลักร้อยให้ที่ ศูนย์ห้าแปดกับแปดห้าศูนย์นะอ้าว นำตัวเลขที่ได้ไปจับลอตเตอรี่กันลองดูนะ ว่า ตัวเลขของเคชนะปกรณ์ งวดวันที่สิบหกสิงหาคมจะมาตามนี้หรือไม่นะศูนย์ห้าแปด แปดห้าศูนย์ ห้าเจ็ดห้าแปดห้าศูนย์อ่ะ ใครชอบห้าแปดก็หยิบห้าแปดใครชอบห้าศูนย์ก็หยิบห้าศูนย์นะหลักร้อยก็ตามใจ ของท่านนะแต่ถ้าเจอศูนย์ห้าแปดและแปดห้าศูนย์แล้วก็ เป็นตัวช่วยที่ดีนะในการตัดสินใจนะครับผม รางวัลที่แล้วเดี๋ยวจะให้ดูนะ ก็มีคนได้รางวัลที่หนึ่งไปจะจ่าเหมือนกันนะ นี่นะ สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์สี่หนึ่งเรียกล่างสี่หกนะครับผม เรามาดู สูตรมหาง่ายนะอ่าสูตรนี้เข้านะครับนี่สี่หนึ่งนะ ให้หกตัวนี่งวดที่แล้วนะหนึ่งหกสองหกสามหกหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดหนึ่งแปดสองแปดสามแปดเข้าสามหก วันนี้สี่เก้าห้าเก้าหกเก้าสี่ศูนย์ห้าศูนย์ หกศูนย์สี่หนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งนะเข้าที่ สี่หนึ่งนะศูนย์สี่หนึ่ง แต่ชอบหกเก้าไม่เข้านะชอบห้าเก้าหกเก้าเนี่ยชอบสี่เก้าห้าเก้าหกเก้า ตัวที่ไม่ชอบมานะ หลักสิบนะสี่ห้าหกเจ็ดจะต้องติดหลักสิบหนึ่งตัวนะติดที่สี่ เจ็ดแปดเก้าศูนย์ นะหนึ่งไม่เอานะตัวที่ห้า หนึ่งก็จะมาอยู่ฝั่งนี้นะเจ็ดแปดเก้าศูนย์ ถ้าเขียนหนึ่งมาทางนี้นะ ก็จะได้ที่สี่เจ็ดกับสี่หนึ่งพอดีเลยนะ นี่นะนี่นะเป็นอย่างนี้ หกเจ็ดแปดเก้าศูนย์นะอ่าหนึ่ง สองสามสี่ ถ้าเราจับมุมนี้ก็สี่เจ็ดกับสี่หนึ่งนี่ พอดีกันเลยนะฮะ ก็จะเข้าบนนะฮะ ก็จะมาชนกับตัวนี้พอดีนะ เห็นไหม นี่มันไม่ได้จับนะเดี๋ยวค่อยติดตามสูตรมหาง่ายนะเดี๋ยวจะทำให้ดู ใน คลิปถัดไปนะว่าเก้าตัวจะมาตัวไหนนะ มีเลขสูตรนี้นะที่เข้าหกสี่นะ จับเทียบกับหลวงพ่อเล็กนะ หกสี่สี่หก แล้วก็เลขปริศนาปูดำปูขาวนะนี่เขียนสี่ก่อนเพื่อนนี่ สี่หรือห้านะสองจุด เป็นห้านะสี่หรือห้าแต่มันเป็นสี่นะดู ดูตาไทยเราเป็นสี่ ขีดลงมาเป็นหนึ่งนะแม่สี่กับหนึ่งทับกันไว้นะหกวิ่งเข้าหาสี่ หกสี่เป็นล่างนะตัวนี้ท่านจะลวงไว้เฉยๆนะ ก็ปริศนาปูดำปูขาวก็แม่นนะ ให้มาก็ถูกเหมือนกัน เดี๋ยวก็ตามคลิปต่อไปนะเดี๋ยวจะลงให้ชม นี่งวดที่แล้วนะ ศูนย์หกนะศูนย์สามแล้วก็ สามหก อ่ะ ไปตามชมนะ พักสายตากันก่อนนะครับผมทางทุ่งนา เป็นยังไงบ้าง หลังจากนี้ก็เป็นหน้าที่ของ แสงแหละครับผม หน้าที่ของแสง จะสร้างลำต้นของข้าวพืชนะ ต้องได้รับแสงเยอะๆนะ หลังจากได้เม็ดได้หมากได้ผลแล้วแสงเอ่อ ลมนะ จะทำหน้าที่นะขับไล่น้ำออกจากแป้งออกจากเม็ดข้าวให้ข้าวแห้ง ข้าวก็จะสะสมแป้งลงที่เมล็ดนะ ต้องใช้เวลาไปอีกสัก เดือนครึ่งนะ สองเดือน ถึงจะได้เมล็ดออกมา ตามวัฏจักรของมันนะอ้าวอำลาพาจากขอบคุณ เอฟ ซี แฟนช่อง ที่ติดตามรับชมรับฟังนะช่องปู่เยี่ยมพารวย ใครชอบตัวไหนก็เม้นรัวๆกันมาเลยนะ ดูแล้วห้าแปดน่าจะมาแรงนะงวดนี้ ห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้าตัวไหนจะแรงนะ ห้าศูนย์ห้าหนึ่ง ต่อไปนู่นนะอ่ะอำลาพาจากเท่านี้แหละครับผมไปแล้วไปแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ทางช่องด้วยนะครับเป็นพระคุณอย่างสูงครับผม